สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Maru Shop ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามหมื่นหกพัน คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนก็สอบถามผมกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าผมเนี่ยมีวิธีในการหาหินหยกแล้วก็ใช้หินหยกยังไงบ้างในหนึ่งวันนะครับผม และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาหยก แล้วก็วิธีการใช้หินหยกในหนึ่งวันตามแบบฉบับของผมเองนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้หรือว่าจะเอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในหนึ่งวันเนี่ยผมจะสามารถหาหินหยกได้กี่ชิ้น แล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยผมจะใช้หินหยกไปประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีในการหาหินหยกในแต่ละวันของผมเนี่ยช่องทางแรกเลยนะครับผมก็คือเข้าไปรับที่แพ็กเกจรายวันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้รับมาวันละประมาณ ยี่สิบ หินหยกนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าเติมเงินมาที่คำว่าแพ็คนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยในหนึ่งวันเราจะรับได้หนึ่งครั้งนะครับผมอันนี้ก็คือช่องทางแรกที่ผมใช้ในการหาหินหยกรายวันนะครับ อ่า ได้มา ยี่สิบ หินหยกแล้วนะครับผม ต่อมานะครับช่องทางที่สองก็คือเราจะได้รับหินหยกฟรีจากภารกิจรายวันจำนวน หนึ่งร้อย หินหยกนะครับ เรามาที่ภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็กดมาดูที่กล่องที่สี่นะครับผม เห็นไหมของรางวัลเนี่ยมันจะมีหินหยกอยู่จำนวน หนึ่งร้อย หินหยกนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่สองนะครับผม ต่อมานะครับช่องทางที่สามที่เราจะสามารถหาหินหยกได้เนี่ยก็จะอยู่ในฟังก์ชัน Celeste Challenge นะครับผม สำหรับระบบ Celeste Challenge เนี่ยเราจะสามารถเข้ามาเล่นได้ทุกๆสองวันนะครับ และเมื่อเราเนี่ยสามารถผ่านไปจนถึงชั้นสุดท้ายได้ เราก็จะรับหินหยกรวมทั้งหมดประมาณ สามร้อย หินหยกเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเราผ่านชั้นแรกจะได้ประมาณ ห้าสิบ หินหยกนะครับ ผ่านชั้นที่สองจะได้ประมาณ หนึ่งร้อย แล้วก็ชั้นที่สามอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับรวมกันทั้งหมด สาม ชั้นก็ประมาณ สามร้อย หินหยกนะครับผม แต่ว่าเจ้า Celeste Challenge เนี่ยเราจะสามารถลงได้ทุกๆสองวันใช่ไหม ผมก็เลยจะเฉลี่ยให้แล้วกันนะครับ ก็ตกแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราจะได้หินหยกจากกิจกรรม Celeste ประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หินหยกนะครับผม อันนี้ก็คือช่องทางที่สามในการหาหินหยกของผมในแต่ละวันนะครับ ต่อมานะครับไปที่ช่องทางที่สี่กันต่อเลย นั่นก็คือเราจะได้รับหินหยกนะครับ ตามอันดับ arena ที่เราอยู่ล่าสุดนะครับผม นี่นะครับ เราเข้ามาที่ arena นะครับผม มันจะมีคำว่ารางวัลอยู่เนาะ กดมาที่คำว่ารางวัลคะแนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับทุกวันเวลาสี่ทุ่มนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคะแนนของแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครคะแนนเยอะหน่อยเนี่ยหินหยกที่ได้ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมเนี่ยคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เขาก็จะได้รับหินหยกรายวันอยู่ที่ประมาณวันละ หกสิบห้า ชิ้นเนาะ แต่อย่างของผมเนี่ยคะแนนอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณวันละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชิ้นนะครับผม ก็สำหรับอันนี้เนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอันดับของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยอยู่สูงมากน้อยขนาดไหนเนาะ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ ช่องทางในการหาหินหยกรายวันเนาะ ต่อไปเราไปดูกันที่ช่องทางที่ห้ากันต่อเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะได้รับหินหยกจากกิจกรรมสะสมใช้จ่ายรายวันนะครับ นี่นะครับผมเข้ามาที่ภารกิจรายวันนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีกิจกรรมสะสมใช้จ่ายของแต่ละวันอยู่นะครับผม ก็คือถ้าเราใช้หินหยกครบ สามร้อย เนี่ย เราก็จะได้รับหินหยกคืนมาทั้งหมด ห้าสิบแปด หินหยกนะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ถึง แปดร้อยแปดสิบ หินหยกเนี่ย ก็จะได้รับคืนมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หินหยกนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปช่องทางที่หก หรือว่าช่องทางสุดท้ายแล้วเนาะ ที่ผมคิดว่าน่าจะหาหินหยกได้ฟรีๆในแต่ละวันนะครับ นั่นก็คือการเปิดถุงสุ่มหินหยกที่ได้จากการเปิดบอทดันเจียนรายวันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูในกระเป๋าผมก็ได้เนาะ มันจะมีถุงสุ่มหยกวิญญาณอยู่นะครับผม ซึ่งเจ้าถุงหยกอันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเปิดแล้วได้รับหินหยกตั้งแต่ สิบ ชิ้นไปจนถึง หนึ่งร้อย ชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับผม บางวันถ้าโชคดีเนี่ยก็อาจจะได้ถึง สอง ถุงต่อวันเลยนะครับ เนี่ยเจ้าเปิดบอทรายวันก็คือจะเป็นรูปแว่นขยายหรือว่าฟังก์ชันประจนภัยนั่นเองเนาะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับถุงหยกมาอีกหนึ่งถุงแล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราจะสามารถรับได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะ แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยวันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ถุงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบเจ็ด ถุงเนาะ เดี๋ยวลองใช้เลยนะครับ สิบเจ็ด ถุงผมได้มาทั้งหมด สี่ร้อย หินหยกวิญญาณนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเลยเนาะ บางถุงก็ สิบ หยก บางถุงก็อาจจะ ยี่สิบ บางถุงก็อาจจะ หนึ่งร้อย นะครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ ว่ารวมทั้งหมด หก ช่องทางแล้วเนี่ย เราจะได้รับหินหยกประมาณวันละเท่าไหร่นะครับ ช่องทางแรกนะครับก็คือได้จากแพ็คฟรีรายวัน ยี่สิบ หินหยกนะครับ ช่องทางที่สองได้จากภารกิจรายวันอีก หนึ่งร้อย หินหยกนะครับผม ช่องทางที่สามเนี่ยจะได้จากระบบเซเลเทเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หินหยกนะครับ ช่องทางที่สี่ได้จากอันดับ arena นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะได้แน่นอนไม่เท่ากันนะครับผม บางคนอยู่อันดับดีก็ได้เยอะหน่อย บางคนอยู่อันดับล่างๆก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ ช่องทางที่ห้านะครับก็คือจะได้จากกิจกรรมสะสมใช้จ่ายนะครับ ก็วันหนึ่ง ห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หินหยกเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้จ่ายเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายเลยเนี่ยจะได้จากการสุ่มถุงหยกนะครับผม ผมเฉลี่ยให้ประมาณวันละ ยี่สิบ หินหยกแล้วกันนะ สำหรับคนที่ดวงไม่ดีนะครับผม เมื่อเราเอาทั้งหกช่องทางมารวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ สี่ร้อย หินหยกนะครับ อันนี้ยังไม่รวมนะครับ ถ้าหากเกิดว่าเราสุ่มกาชาฟรีนะครับ แล้วก็ได้รับหินหยกเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมเฉลี่ยให้คร่าวๆแล้วกัน วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้แน่นอนนะครับ ประมาณ สี่ร้อย หินหยกเนาะ ซึ่งมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถหาได้ไม่เท่ากันนะครับผมผมเกือบลืมไปเลยนะครับว่ามันก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาหินหยกฟรีรายวันได้นะครับผม นั่นก็คือเราจะได้รับหินหยกจากกิจกรรมตีบอสกิลนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้รับมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคนในกิลเนี่ยทำ damage ได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะ โดยที่เจ้าหินหยกฟรีจากกิจกรรมตีบอสกิลเนี่ยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเรามีเลเวล ไอ ดี ถึง สามสิบห้า นะครับ แล้วก็มีกิลอยู่ด้วยนะครับผมสำหรับการตีบอสกิลเนี่ยเราก็เข้าไปตีกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของรางวัลที่ได้รับเนี่ยมันจะส่งมาให้ในเช้าวันถัดมานะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะ สรุปแล้วก็จะมีทั้งหมดประมาณ เจ็ด ช่องทางในการหาหินหยกฟรีนะครับ ถ้าเรารวมช่องทางที่เจ็ดเข้าไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็สามารถหาหินหยกได้เกือบ ห้าร้อย ชิ้นเลยนะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีดวงดีๆเนี่ยก็น่าจะเกิน ห้าร้อย ชิ้นแน่นอนนะครับผมผมจะไม่เอาไปรวมกับการไต่หอหรือการทำกิจกรรมอื่นๆเนาะ เพราะว่าหินหยกจากช่องทางพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หินหยกรายวันนะครับ แต่มันเป็นหินหยกที่เราได้มาจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาแค่หินหยกที่สามารถหาได้ในแต่ละวันอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถหาหินหยกได้วันละเท่าไหร่ ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราควรจะเอาหินหยกไปทำอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับในหนึ่งวันเนี่ยผมจะตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยนะครับว่าผมจะใช้หินหยกวันละประมาณ สามร้อย ชิ้นเนาะซึ่งจะเอาไปใช้กับอะไรบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในวันนั้นๆนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยหนึ่งวันนะครับผมจะเอามาซื้อข้าวปั้นทั้งหมดสี่ครั้งแน่นอนนะครับผมก็คือครั้งแรกมันจะฟรีใช่ไหมครับครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยราคามันจะอยู่ที่สี่สิบหินหยกเนาะถ้าเราซื้อสี่ครั้งเนี่ยราคาทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหินหยกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูในฟังก์ชันศูนย์กิจกรรมนะครับแล้วก็ดูว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรพิเศษมาบ้างหรือเปล่าเนาะถ้ามันไม่มีกิจกรรมอะไรพิเศษเลยเนี่ยผมก็จะเอาหินหยกนะครับไปสุ่มกาชานะครับผมในตู้กาชานะครับซึ่งมันจะลดราคาอยู่ที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบ หินหยกนะครับผม เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จะใช้ไปแล้วประมาณ สองร้อยแปดสิบ หินหยกนะครับ ส่วนอีก ยี่สิบ หินหยกเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเอาไปทำอะไรเนาะ เท่ากับว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยผมจะหาหินหยกได้ประมาณ สี่ร้อย แล้วผมก็จะใช้หินหยกไปประมาณวันละ สามร้อย นะครับ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อย หินหยกเนี่ยผมก็จะเก็บสะสมเอาไว้นะครับผม ซึ่งถ้าเราดูดีๆแล้วนะครับวันละ สี่ร้อย หินหยกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เพราะว่าหินหยกเนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราจะได้รับหินหยกมาประมาณ สามร้อยหกสิบ หินหยกเองนะครับผม เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้หินหยกฟรีเกือบๆ สองร้อย บาทเลยนะครับผม เอาละครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าวันละ สี่ร้อย หินหยกเนี่ยมันแทบจะไม่พอใช้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีการบริหารจัดการดีๆเนี่ยมันก็ยังพอมีช่องทางอื่นๆในการหาเพิ่มเติมอีกนะครับ เช่นอย่างกิจกรรม Summer Time Event นะครับตอนนี้เนี่ยกิจกรรมมันก็ใกล้จะจบลงแล้วเนาะ และหลังจากกิจกรรมจบลงเนี่ยผมก็จะได้รับหินหยกจากไอศครีมด้วยนะครับผม หรือว่าในบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมพิเศษต่างๆนะครับเข้ามา ซึ่งมันก็จะมีหินหยกเป็นของรางวัลด้วยนะครับ สรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่สำคัญนะครับว่าเราเนี่ยจะหาหินหยกในหนึ่งวันเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าเราจะเก็บไว้ได้มากเท่าไหร่มากกว่านะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปการหาหินหยกฟรี แล้วก็การใช้จ่ายหินหยกในแต่ละวันของผมนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play เนี่ย ก็สามารถโดเนทผ่านหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ